สวัสดีครับครับก็ ZULU Tactical Gear นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตลับใส่ลูกซอง นะครับ ตลับใส่ลูกซองของ GUNNER Solution นะครับ เหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็รีวิวแบบสั้นๆ ไม่เกิน สามนาที นะครับ ครับ อี ซี แปด Short Shell Carrier นะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ ก็กล่องผมผมใช้มาพักหนึ่งแล้วกล่องผมผมเกือบจะโยนทิ้งไปละ นึกขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็จะมา อยู่ในนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัว ตลับกันนะครับ ก็ วัสดุก็เป็น Kydex นะครับ Kydex ลาย Kevlar นะครับ นะครับลาย Kevlar วัสดุ Kydex นะครับ งานเนียนๆนะครับ งานเนียนๆด้านหลังก็จะเป็น Tek-Lok นะครับ Tek-Lok ของ Base-Tech นะครับแล้วล็อกนะครับปลดล็อก ด้วย ตัวนี้นะครับ แล้วก็ บีบออก นะครับ Tek-Lok ของ Base-Tech นะครับ ปรับขนาดของกระสุน ของตลับนะครับ ให้เข้ากับ ขนาดความยาวของกระสุนนะครับ ก็โดย หมุนตัวนี้ออก นะครับ หมุนออกนะครับทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันจะมีช่อง ให้สำหรับดึงออกมาอยู่นะครับ ปรับขนาด นะครับ แบบนี้นะครับ ถ่ายด้วยมือเดียว คนเดียวก็จะลำบากนิดนิดนึง นะครับ ก็วัสดุ Kevlar นะครับ งาน บอกเลยว่า งานเนียนๆนะครับสำหรับ เจ้าหน้าที่ หรือสายแข่ง นะครับ ที่ต้องการหาตลับลูกซอง ผมก็แนะนำนะครับของ GUNNER Solution นะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบบีบกระสุนไว้นะครับ ไม่ให้หลุดออกมาง่ายๆนะครับ เวลาหยิบก็หยิบสองแถวเลยนะครับสองแถวสองนัดต่อกันนะครับสำหรับคนที่ใช้แบบ speed load นะครับ งานเนียนๆนะครับ แบบนี้ แบบนี้ผมให้ดูก่อนเผื่อใครที่มองหา ตลับสำหรับกระสุนลูกซองนะครับ แนะนำนะครับ ผมลองใช้ดูแล้ว work นะครับ ก็ สำหรับ ZULU Tactical Gear วันนี้ก็จบรีวิวแบบสั้นๆ ง่ายๆ วันนี้ ครับผม ขอบคุณครับ รอชมคลิปต่อไปได้เลย